สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับมา รีวิวนะครับ ส่งงานให้กับคุณพวัฒน์นะครับ ผมก็ ตอนนี้นะครับออเดอร์เข้ามานะครับ เป็น pre ตัวรุ่น 2990 เป็นรุ่นโปร D77 นะครับพอดีลูกค้าเอาไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ พอดีแจ้งผมมาว่าแหลมมันไม่ออกนะครับ ผมก็ ลอง test แล้วนะครับ มันไม่มีปัญหานะในเรื่องของ pre นะครับ ผมก็ได้แจ้งไปทางแชทส่วนตัวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะจัดส่งตัวที่ 2 ไปนะครับผมมา test รีวิวให้ก่อนส่งกันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมว่า pre มันไม่ได้มีปัญหานะครับ ผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าแหลมมันไม่ออกนะตัวก่อนนะครับ ผมก็ได้แจ้งลูกค้าไปแล้วนะว่ามันอาการยังไงนะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งไปเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เพื่อความสบายใจทั้งตัวผมและก็ลูกค้าเองนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยนะครับ ผม แหลมไม่ออกใช่ไหมลองดูนะ แหลมผมปกตินะครับนะ ทุกความถี่นะครับ ทำงานได้หมดนะ นะครับ อันนี้ความถี่ต่ำ ชุดซับนะครับ ปิดเสียงแหลมก่อนนะ ลองใส่หูฟังด้วยนะครับ ความถี่สูง ความถี่ต่ำนะครับ แบตผมไม่พอนะ กด selector นะครับ ทำงานปกตินะครับ fader หน้าหลังนะครับทำงานปกติ volume ติดมือนะครับ ผมชุด sub นะครับ ลองดูนะครับ ความถี่นุ่มสุดนะครับผมเดี๋ยวเปิดความถี่กลางๆดูนะครับ หมุนไปก็หาความถี่แข็งนะครับ หมุนกลับมานะครับ ตัวนี้มันมีคลอสในตัวนะครับ ผมก็เป็นรุ่นท็อปแนวฟังเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะส่งไปให้นะครับ ผมตัวนี้นะเป็นตัวใหม่นะครับ ผมก็ขอบคุณที่ ลูกค้าเลือกไว้วางใจทางปรีโม JKT นะครับ ผมรับประกันให้ไม่ผิดหวังนะครับ ผมตัวนี้มีประกันให้ตลอดใช้งานนะครับ มีสติกเกอร์อยู่ด้านข้างลูกค้าอย่าไปฉีกมันนะครับนะ ตอนนี้ฉีกขาดถือว่าเราจบกันนะครับผม <laughs> โอเค ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมมากนะครับฝากกดติดตามทางช่อง JKT Channel เอาไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ